นายอเนกปันทยมในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าหลังจากกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรนะคะสามารถที่จะตรวจยึดยาบ้าได้กว่า เจ็ด ล้านเม็ดและไอซ์อีก หนึ่งร้อย กิโลกรัมในพื้นที่แนวชายแดนอำเภอปายเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้สนธิกำลังต่อนะคะไปร่วมกับฝ่ายความมั่นคงพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามหกสาม และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปายค่ะ ไปออกลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องนะคะตามแนวชายแดนกระทั่งไปพบกระสอบวางทิ้งไว้ในป่าค่ะที่จุดใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ ในพื้นที่บ้านปายสองแง่หย่อมบ้านเมืองน้อยหมู่ที่สี่อำเภอปายอีกจำนวนแปดกระสอบ หลังจากตรวจสอบพบเป็นยาบ้าซุกซ่อนในกระสอบรวมกว่า หนึ่งล้านสองแสนเม็ดแล้วก็ไอซ์อีก สามสิบห้า กิโลกรัมรวมการตรวจยึดได้บริเวณจุดเดียวกันนี้นะคะจากในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอปายในช่วง สาม วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตรวจยึดยาบ้าได้แล้วจำนวน แปดล้านสองแสนเม็ดแล้วก็ไอซ์น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมค่ะจึงได้ตรวจยึดยาเสพติดทั้งหมดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ